สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่ Promenade Cineplex หนึ่งในเครือเมเจอร์ Cineplex นะครับมาชมภาพยนตร์แรกก็จะคุยเป็นคลิปยาวประมาณ 10 นาทีโดยไม่ตัดต่อ แต่ว่าใส่ภาพประกอบนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่มีโปสเตอร์มาโชว์ให้ดูว่ามันเป็นเรื่องอะไร ก็ ดูหนังเรื่อง The Strangers Chapter 1 หรือชื่อภาษาไทยว่า Stranger อำมหิตฆ่าไม่สนฆ่าฆ่าเลยนะครับ เป็นหนังประเภท slasher horror หรือประเภทว่าสยองขวัญแนวฆาตกรรมไล่ฆ่ากัน ตอนแรกๆพี่โอก็ไม่รู้ พี่โอเห็นปกก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นหนังผีหรือเปล่า หรือเป็นหนังฆาตกรโรคจิตกันแน่ อันนี้ตอนแรกๆยังสับสนพอดูแล้วเราก็เข้าใจแล้วนะครับว่ามันในเรื่องเนี่ยมันมีฆาตกรใส่หน้ากากไล่ฆ่าแบบพวกฮาโลวีนพวก Scream พวก เจสันศุกร์13 พวกอะไรที่เราเคยดูมาเยอะแยะที่มันสุดคลาสสิกทั้งหลาย แล้วเรื่องนี้เขาก็ว่ากันว่ามันเป็นหนังเก่าที่ดังมาแล้ว สนุกมาแล้วนะครับ สนุกมาแล้วผู้กำกับเลนนี่ฮารินซึ่งพี่โอชอบมากตั้งแต่ Die Hard 2 Long Kiss Goodnight Cliffhanger Deep Blue Sea ทำหนังดีๆเยอะเลย แต่ก็ทำหนังไม่ดีก็มีนะ <laughs> Cutthroat Island อย่างนี้ แล้วก็เรื่องที่แล้วก็ไม่ค่อยสนุกนะครับ เรื่อง Misfit กับเรื่อง Bricklayer Misfit ที่พี่ไมค์พิลัชเล่นกับเพียร์สบรอสแนนแล้วก็ Bricklayer ที่อารอนแอคการ์ดเล่นเป็นช่างฉาบปูน แล้วก็เป็นนักฆ่าไปในตัวนะครับเพิ่งจะฉายต้นปีที่ผ่านมานี้เองก็เขาก็มีทั้งหนังสนุกและไม่สนุก แต่เขาก็เป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่พี่โอติดตามผลงานนะครับ พี่โอก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆเขาคิดที่จะมาทำหนังเรื่องนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าได้ยินมาว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่สนุกมาก่อน เขาก็เลยอยากเอามาทำและมีความชื่นชอบ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดแค่นั้น เขาไม่ได้คิดแค่เอามาทำใหม่ เขาคิดที่จะขยายให้มันเป็นไตรภาคก็คือทำให้มันเป็น 3 ภาคตอนนี้หาข้อมูลแล้วว่าหนังเรื่องนี้มี 3 ภาคแน่นอน และภาคที่ 2 ก็จะมาในปีนี้ ส่วนภาคที่ 3 นี่อาจจะปีหน้าก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าหนัง ลงทุนไปเท่าไหร่และทำรายได้เท่าไหร่ เพราะว่าในเมืองนอกก็ยังไม่เข้า แต่มีคะแนนปรากฏออกมาแล้วว่าคะแนนนั้นไม่สูง เพียงแค่ 6.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยณขณะเวลาที่พี่โอกำลังพูดอยู่นี้นะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องแบ่งให้เป็น 3 ภาคด้วย คือถ้าทำให้มันกระชับ คือของเดิมมันก็ภาคเดียวใช่ไหมทำให้มันกระชับ พี่โอไม่ได้ดูของเดิมนะ ขอให้คุณผู้ชมที่ได้ดูของเดิม ช่วยมาอธิบายเพิ่มเติมหน่อยว่ามันสนุกหรือไม่สนุกกว่ากันอย่างไร เหมือนหรือไม่เหมือนอย่างไรด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต้อง spoil มาก เผื่อคุณผู้ชมที่ เพิ่งจะดูและตัดสินใจจะไปอ่านเจอนะครับแต่ว่าถ้าดูคลิปนี้หลังจากที่หนังฉายไปประมาณ 2-3 เดือนไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะปลดสปอยได้แล้วนะก็ค่อยว่ากันก็แล้วกันนะครับก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องแบ่งเป็น3ภาคเพราะว่าในภาคที่พี่โอได้ดูเนี่ย chapter 1เนี่ยอำมหิตฆ่าไม่สนเนี่ยมันอืดมากๆมันอืดมันช้าจนพี่โอรู้สึกว่าแบบง่วงเหงาหาวนอนแล้วก็เป็นหนังที่เต็มไปด้วยความ จะบอกว่าลุ้นระทึกมันก็ไม่ลุ้นระทึกเลยอ่ะมันอึดอัดอย่างเดียวมีความโหดร้ายไม่ลุ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้องการยังห้ามไม่ให้พี่โอดูเรื่อง อะไรนะปีศาจลวงตายบอกว่ามันมีความโหดร้ายต่อเด็กกับหมาแต่เรื่องนั้นมันมีความสนุกมีการเดินเรื่องมีการทำให้เราติดตามเนื้อเรื่องแล้วก็มีลุ้นว่าตัวละครฝ่ายนี้จะมากลับมากระทำฝ่ายนี้บ้างอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีลุ้นเลยตัวที่โดนไล่ฆ่าก็แบบว่าถูกบีบ ถูกล้อมวงอยู่ในที่จำกัดแล้วก็ทำอะไรก็ไม่สะดวกทำอะไรก็ติดขัดไปหมด แล้วเราจะไปลุ้นอะไรให้เราลุ้นเป็นฆาตกรเหรอให้เราลุ้นกับฆาตกรเราก็ไม่รู้จักฆาตกรเลยไม่ได้ปูพื้นอะไรให้ฆาตกรเลยว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรมันมีเหตุผลอย่างไรในการกระทำอย่างนี้นะครับอย่างเรื่องอื่นๆที่เราเอาใจช่วยฆาตกรเนี่ยเรายังรู้เหตุผลหรืออย่างบางเรื่องที่เราเอาใจช่วยเหยื่อเนี่ยเรายังรู้ อะไรมากกว่านี้นี่แบบว่า ถ้าเราไม่รู้อะไรของฆาตกรเลยนะแล้วเราก็ยิ่ง ในส่วนของตัวเหยื่อเองเราก็รู้แค่ว่าเขาเป็นคู่รักที่รักกันมา5ปีแล้วกำลังจะเดินทางข้ามรัฐไปไหนต่อไหนด้วยกันแล้วมาติดอยู่ที่เมืองนี้ไอ้เมืองนี้ก็มีประชากรอยู่แค่อยู่ในรัฐโอเรกอนมีประชากรอยู่แค่400คนโรงเรียนเรายังมีมากกว่าเลยนะครับจะไปห้างไปโรงหนังไปหมู่บ้านเราก็ยังมีคนเยอะกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ยังไงแต่ว่าอันนี้มันเขาว่ามันเป็นเรื่องสมมุติที่อิงจากข่าวจริงว่าอเมริกามีอาชญากรรมปีละประมาณ1ล้าน ล้านกว่าคดีนะครับแล้วนี่ก็น่าจะเป็นการ สมมุติขึ้นมามันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มีการไล่ฆ่าโดยที่ไม่รู้เหตุผลแล้วก็เราไม่รู้จักตัวละครเลยเพราะมันใส่หน้ากากหมดจะให้เราเดาก็เดาไม่ถูกแล้วก็ออกอาการแบบว่าบ้าๆบอๆ พระเอกก็ มัน ไม่รู้บางทีมันก็มีจังหวะที่จะเอาตัวรอดจังหวะที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มันก็ปล่อยโอกาสให้ผ่านไปอย่างน่าเสียดายนะครับอย่างที่รถของคนร้ายที่สตาร์ทอยู่หรืออย่างมือจ่อหน้าคนร้ายขนาดนี้แล้วทั้งๆที่ตัวเองฆ่าคนที่ ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ไปแล้วอย่างรวดเร็วทีอีนี่ปล่อยให้มันลอยนวลแล้วก็ให้มันทำท่าบ้าๆใส่ได้อีกก็ แล้วก็ฉากอีกฉากหนึ่งที่พี่โอไม่ชอบเลยคือฉากคลานใต้พื้นทำไมพี่โอดูแล้วนึกถึงหนัง M. Night ก็ไม่รู้นะมันเหมือนหนัง M. Night ที่มีฉากวันโลกาวินาศที่เราได้ดูเมื่อปีที่แล้วครับที่มีคน5คน แล้วก็มาล้อมบ้านของตัวเอกคู่รักผู้ชาย อันเนี้ย คล้ายกันแต่ว่าอันนั้นสว่างไสวเจริญหูเจริญตากว่าสนุกกว่านะครับ แล้วก็มีคลานใต้พื้นบ้านที่ยกขึ้นเหมือนหนังเรื่อง Visit ของ M. Night อีก แต่ Visit นี่เขาคลานอย่างรวดเร็วนะ เรื่องนี้แปลกมากที่พี่โอจะบอกว่าคือมันต้องคลานอย่างช้าๆ ต้องใช้สติมากๆเลย แล้วอยู่ดีๆ ไปโดนตะปูตำมือทะลุอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ คนที่อยู่ในที่มืด แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอันตรายจากของมีคมอะไรหรือเปล่า แล้วอยู่ต้องช้า เพราะมันต้องช้าด้วย มันต้องเงียบ เพื่อไม่ให้ใครได้ยินเสียง ถ้ามันเงียบขนาดนั้น มันจะไปเร็วก็ไม่ได้นะครับ แล้วมันต้องค่อยๆ คลานไป ไม่ใช่ว่าเอามือตะปบไปโดนบนตะปูที่หงายอยู่ อย่างเงี้ย มือมันจะต้องค่อยๆเกลี่ย ซึ่งเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด พี่โอไม่เชื่อตรงนี้ พี่โอไม่ซื้อนะครับ เรื่องนี้ ก็ยังดีที่ตอนจบยังพอให้เราได้ลุ้นบ้างว่ามันยังไม่จบนะ มันยังไม่จบนะ ตัวละครอาจจะ พลิกกลับมา พลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้มีบทบาท เหนือกว่าบ้างก็ได้นะครับ ก็จากที่ดูอึดอัดตลอดเรื่องทั้งอึดอัดทั้งแบบว่าง่วงจะหลับอยากจะหลับก็รำคาญ ภาพที่ปรากฏนะครับ <laughs> ก็ ในระหว่างดูก็ให้3เต็ม10 4เต็ม10เพราะพี่โอดูพี่โอว่าหนังที่พี่โอเคยให้คะแนน4เต็ม10อย่างเรื่องInto the Deep เรื่องจูออนฝรั่งเรื่องอะไรที่ได้4เต็ม10พี่โอว่ามันสนุกกว่านะครับเมื่อวันที่เพิ่งดูเพิ่งจะบ่นไปกับพี่หนุ่มไปเรื่องผู้เช่าก็ดีกว่าเรื่องนี้ดูแล้วเจริญหูเจริญตาและเรื่องนี้นอกจากว่าจะมีเนื้อหาที่พี่โอไม่ถูกใจมีที่มาที่ไปของตัวละครที่ไม่รู้เรื่อง มีความไร้เหตุผลในหลายอย่างแล้วก็ยังเป็นฉากแอคชั่นในที่มืดซึ่งพี่โอไม่ชอบมากแล้วพี่โอก็เบื่อหนังไล่ฆ่าฆาตกรรมโรคจิตอย่างนี้เบื่อจัดๆตั้งแต่หมีพูมาเป็นต้นมาแล้วนะครับตั้งแต่เรื่องนั้นนะทำให้พี่โอเบื่อก็ ให้คะแนนไป4เต็ม10นะครับ ตอนแรกให้3แต่ว่าให้4เพราะว่าโอเคยังมีความหวังว่า เรื่องหน้าจะดีถ้าเรื่องหน้าดีจริงพี่โอก็อาจจะให้คะแนนมากกว่านี้นะครับแล้วค่อยมา3ภาคแล้วค่อยมาให้คะแนนรวม3ภาคอีกทีนึงแต่เฉพาะภาคนี้ chapter 1 เนี่ยให้4เต็ม10นะครับให้กำลังใจกันไปก่อนก็แล้วเป็นเพราะว่าเป็นผู้กำกับเรนนี่ฮารินที่เคยสร้างชื่อเสียงที่เคยทำหนังดีๆมาเยอะด้วยแหละที่เรื่องนี้มันเหมือนเป็นหนังสยองขวัญพี่โอไม่อยากเรียกว่าเกรด B เพราะเกรด B บางเรื่องมันเป็นเกรด A ก็มีนะครับเกรดหมายความว่ามันมีความดีถึงขั้นได้เกรด A ก็มีก็เป็นหนังสยองขวัญทุนต่ำที่ทำได้ต่ำต้อยกว่าที่คิดนะครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆครับยังมีสัปดาห์นี้มีหนังตั้ง8เรื่องพี่โอก็ต้องรีบดูรีบทยอยโพสต์ให้เร็วที่สุดบางทีก็ ข้อมูลอาจจะไม่แน่นในแต่ละเรื่องก็เป็นไปได้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมพี่โอจะเขียนบรรยายไว้เป็นคำบรรยายหรือในคอมเมนต์นะครับหรือทำคลิปเพิ่มเป็นคลิปสั้นต่างหาก แต่ละประเด็นไปนะครับพบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ อ้าวยังคุยต่อได้สัปดาห์นี้มีหนังเข้าทั้งหมด8เรื่องนะครับก็พี่โอคุยไปแล้ว เรื่อง Monkey Man นี่ชอบมากแล้วก็เรื่อง ผู้เช่า แนะนำให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยนะครับแล้วก็เรื่อง Eve ดีที่สุดครับเรื่อง Eve พี่โอให้ประมาณ9เต็ม10ส่วนเรื่องนี้ก็เนี่ยแหละอ่ะก่อนจบเรามาดูสถานการณ์รอบๆ นี่คือบรรยากาศของแฟชั่นไอแลนด์วันนี้ครับ อ๋อตัวนางเอกพระเอกนี่พี่โอ ดูข้อมูลแล้วก็ไม่รู้จักว่าใครเป็นใครนะครับก็ถ้าใครได้จำสองคนนี้ได้ก็ช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้พี่โอทราบด้วยครับบ๊ายบาย
เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งแค่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่ควร